สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับจะพาไปเติมลมยางนะครับของรถ Toyota corolla Cross Hybrid premium safety นะครับที่ผมใช้อยู่ปรากฏว่าตอนสตาร์ทรถนะครับก็ขึ้นสัญลักษณ์นะครับเป็นสีส้มนะครับที่หน้าคอนโซลนะครับที่หน้ามอนิเตอร์ของผมเนี่ยครับก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นวงกลมแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปตกใจนะครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับก็เลยดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ปรากฏว่าสัญลักษณ์นี้ก็ยังติดอยู่นะครับก็เลยใช้ manual นะครับคู่มือการใช้งานของ Toyota ก็เลยได้คำตอบมาว่า ลมยางนะครับไม่ได้ปริมาตรที่กำหนดนะครับ ผมก็เลยดึงคู่มือขึ้นมาเขาก็บอกว่า ให้มาดูตรงนี้นะครับให้มาดูตรงที่ประตูทางเข้าก็จะมี nameplate นะครับติดไว้นะครับอันนี้ตามภาพที่เห็นนะครับก็จะได้ข้อมูลว่าต้องเติมอยู่ที่ 33 psi นะครับหน่วยก็จะมี 2 หน่วยนะครับเป็น psi กับกิโลพาสกาลนะครับวงเล็บเปิดบาร์นะครับแต่ว่าที่ใช้กันอยู่ก็จะเป็นหน่วยเป็น psi นะครับ psi นี่คือเป็นหน่วยวัดความดันนิยมใช้ในประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศอังกฤษนะครับใช้หน่วยเป็น psi ย่อมาจาก pound per square inch นะครับหรือปอนด์ต่อตารางนิ้วจะพบเห็นการใช้งานหน่วย psi มากที่สุดในการวัดแรงดันของยางรถยนต์นะครับอันนี้ผมก็จะดำเนินการนะครับ ทำด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าที่คู่มือบอกว่าให้เข้าไปที่ศูนย์บริการของ Toyota นะครับแต่ผมคิดว่าสามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับอันนี้ก็วิ่งรถเข้ามาที่ปั๊มนะครับก็ต่อคิวนะครับก็จะมีคล้ายๆเป็นรูป สี่เหลี่ยมเป็นบล็อกนะครับสูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เติม pressure ยางรถยนต์นะครับอันนี้ก็ที่ตู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะบริการด้วยตัวเองได้นะครับอันนี้พอเปิดประตูแล้วก็เดินลงไปนะครับ ที่ตู้เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายลบและบวกแล้วก็บอกหน่วย ความดันนะครับเป็น PSI อันนี้ผมก็จะเลือกอยู่ที่ 33 นะครับ ปอนด์นะครับอันนี้ก็คือเติมทั้งด้านหน้า และก็ด้านหลังของยางรถยนต์นี่ใช้ที่ 33 นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะกดลงไปได้ปรากฏว่าพอเติมไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าสัญลักษณ์นะครับที่เป็น สีส้มแล้วก็เครื่องหมายตกใจก็จะหายไปปรากฏว่าลมเนี่ยได้ปริมาตรที่ พอดีแล้วตามที่บริษัทกำหนดไว้ตามที่โรงงานกำหนดไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นระบบ Hybrid ด้วยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันด้วยทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงได้พอสมควรนะครับอันนี้พอเติมแล้วนะครับก็สามารถวิ่งได้ตามปกติครับสามารถที่จะนำไปใช้นะครับตามที่ผมทำรายการนี้ไว้นะครับสวัสดีครับ